ตอนที่11คนฆ่าเสือ เสือฆ่าคน กว่าคณะองค์ท่านหลวงปู่เสาลงจากเขาได้ก็เป็นเวลามืดค่ำ องค์ท่านพาลูกศิษย์เดินเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ติดเชิงเขา หมู่บ้านแห่งนี้มีชื่อว่าบ้านหัวนา องค์ท่านหลวงปู่เสาถามหาตาสีของหมู่บ้าน องค์ท่านจะแจ้งตาสีบ้านหัวนา เพื่อจะขอพักที่นี่ คนลาวสมัยก่อนเรียกผู้ใหญ่บ้านว่าตาสี เรียกกำนันว่าตาแสง หลวงปู่เสาท่านแจ้งตาสีพ่อบ้านประธานเมืองทราบถึงเจตนาของท่านและคณะ จะมาขอพักที่บ้านหัวนา ทางตาสีบ้านหัวนาให้ลูกบ้านนำคณะ ขององค์ท่านหลวงปู่เสาไปพักที่วัดบ้านหัวนา ซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้าน ตอนคณะขององค์ท่านหลวงปู่เสาไปพักที่วัดบ้านหัวนานั้น ไม่มีพระเณรอยู่ประจำวัด ชาวบ้านบอกพระเณรลาสิกขาไปหมดแล้ว จึงทำให้วัดบ้านหัวนากลายเป็นวัดร้างพระเณร คืนแรก ที่คณะขององค์ท่านหลวงปู่เสาพักอยู่บ้านหัวนา มีเสือโคร่ง2ตัวลงจากเขามากัดวัวชาวบ้าน แต่ยังไม่ทันคาบเอาไปกิน เจ้าของวัวตื่นขึ้นมาเห็นเหตุการณ์ จึงจุดไฟตีเกราะเคาะไม้ปลุกเพื่อนบ้านให้มาช่วยกันขับไล่เสือ เหตุการณ์คืนนั้นจึงดูวุ่นวายโกลาหล เหตุเพราะเสือเข้ามากัดวัวในหมู่บ้าน ตอนเช้า องค์ท่านหลวงปู่เสาพาลูกศิษย์ออกไปบิณฑบาตที่บ้านหัวนา พอผ่านบ้านเจ้าของวัว หลวงปู่เสาถามเจ้าของวัวว่า เมื่อคืนที่หมู่บ้านมีเหตุอะไร ถึงได้ตีเกราะเคาะไม้ เสียงดังอึกกระทึกคึกโครมไปจนถึงวัด เจ้าของวัวบอกท่านว่า เมื่อคืนมีเสือมากัดวัวข้าน้อยตายตัวหนึ่งตอนนี้ซากวัวที่เสือกัดตายยังคาอยู่ในคอกเลย เจ้าของวัวจึงนิมนต์องค์ท่านหลวงปู่เสาและคณะเข้าไปดูซากวัวที่ถูกเสือกัดตาย หลวงปู่เสาท่านบอกเจ้าของวัวว่า ควรจะเอาซากวัวไปทำประโยชน์อย่างอื่นเสีย หรือไม่ก็เอาไปฝังกลบดิน ถ้าไม่เช่นนั้นเสือมันจะย้อนกลับมาเอาซากวัวที่มันกัดตายอีก มันจะเป็นเหตุให้เสือเข้ามารบกวนชาวบ้านอีก สัญชาตญาณเสือเมื่อมันกัดสัตว์ตัวไหนตายแล้ว ถ้ายังไม่ได้กินเนื้อสัตว์ตัวนั้นมันจะย้อนกลับมากินซากนั้นอีกครั้ง จะเป็นเหตุทำให้เกิดเรื่องขึ้นมาอีก เจ้าของวัวบอก เมื่อเดือนก่อน เสือสองตัวนี้เคยมาคาบวัวในหมู่บ้านไปกินมาแล้วตัวหนึ่ง ครั้งนี้พวกมันมากัดวัวข้าน้อยตาย ชาวบ้านจึงลงความเห็นกันจะเก็บซากวัวไว้เพื่อเป็นเหยื่อล่อเสือให้มันกลับมาอีก ข้าน้อยกับหมู่เพื่อนจะจัดการเสือสองตัวนี้ให้เด็ดขาด ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วก็ชาวบ้านจะอยู่กันอย่างระแวง คนที่นี่จะเป็นอันตรายได้ องค์ท่านหลวงปู่เสาห้ามชาวบ้านไม่ให้ก่อเวรต่อกัน แต่ชาวบ้านไม่ฟังความองค์ท่าน หลังบิณฑบาตเดินกลับที่พัก องค์ท่านพูดให้ลูกศิษย์ฟังว่า เพราะความหิวบีบบังคับ เสือมันจึงพากันมากัดวัว เพื่อจะเอาไปกินเป็นอาหารยังชีพของตนเอง โดยที่มันไม่รู้ว่าวัวมีเจ้าของ องค์ท่านบอกเรื่องนี้จะเป็นเหตุนำไปสู่ความตายของสัตว์อื่นอีกแน่นอนคอยดูก็แล้วกัน คืนต่อมาเสือหิวทั้งสองตัวนี้ ได้พากันย้อนกลับมาบ้านหัวนาอีกครั้ง เพื่อจะกลับมากินซากวัวที่พวกมันกัดไว้เมื่อคืนก่อน แต่การมาของเสือสองตัวนี้ตกอยู่ภายใต้สายตาของชาวบ้านโดยตลอด ขณะเสือสองตัวนี้กำลังกินซากวัวอยู่นั้น พวกพรานที่นั่งอยู่บนห้างได้ระดมยิงลูกธนูหน้าไม้อาบพิษยางน่องเข้าใส่เสือทั้งสองตัวนี้ เมื่อถูกยิงเสือสองตัวนี้มันก็ผละจากซากวัวหนีหายไปในความมืด ค่ำมืดตื่นตาชาวบ้านก็ไม่กล้าที่จะตามเสือในเวลากลางคืน เพราะกลัวจะได้รับอันตรายจากเสือสองตัวนี้ได้ ตอนเช้าพวกพรานพากันขึ้นเขาเข้าป่า พบเสือตัวหนึ่งนอนตายอยู่ในป่า มีพรานคนหนึ่งอยากได้หนังเสือเขี้ยวเสือมาทำเครื่องราง ขณะที่นายพรานคนนี้กำลังชำแหละซากเสืออยู่นั้น เสืออีกตัวจึงกระโจนมากัดท้ายทอยจนทำให้นายพรานคนนี้คอหัก เพื่อนๆเมื่อเห็นเสือกระโจน กัดคนต่างพากันกระโดดหลบเขี้ยว เล็บเสือไปคนละทิศละทาง พอตั้งหลักได้ต่างคนต่างใช้อาวุธที่มีอยู่ในมือ รุมยิงรุมฟันแทงเสือตัวนี้จนมันตาย พอเสือตายแล้ว พวกเพื่อนๆเข้ามาช่วยคนที่ถูกเสือกัด เพื่อนำกลับมารักษาที่บ้าน แต่คนที่ถูกเสือกัดทนพิษ จากคมเขี้ยวเสือไม่ได้สิ้นใจตาย ระหว่างนำออกจากป่า ท่านว่าเราเที่ยววิเวก3ประเทศไทยลาวพม่า เสือดุถึงขั้นทำร้ายคนจนถึงตาย เราก็เห็นเสือที่เมืองลาวนี้แหละ เสือพม่าเสือไทย เห็นแค่มันทำร้ายคนได้บาดเจ็บ เท่านั้น สัตว์สี่เท้าที่มีความพยาบาทสูงคือเสือ สัตว์เลื้อยคลานที่มีโทสะสูงคืองูจงอาง ไม่ว่าสัตว์มีเท้าหรือไม่มีเท้า มนุษย์เราเป็นสัตว์ที่มีโทสะพยาบาทมากกว่าสัตว์ทุกชนิด มนุษย์มีปัญญามากกว่าสัตว์ชนิดอื่น การคิดอ่านวางแผน โทสะพยาบาท จึงเหนือกว่าสัตว์ชนิดอื่นๆ ท่านว่ามนุษย์เราถ้านำปัญญาไปใช้ในทางที่ถูกต้องดีงามแล้ว จะทำให้ตนเองและผู้อื่นได้ประโยชน์อย่างยิ่ง ถ้ามนุษย์เรานำปัญญาไปใช้ในทางที่ผิดแล้ว โลกทั้งใบก็บรรลัยกัน